สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะพาลูกค้าไปชมไม้อะไรนะครับ มาชมกันได้เลยดีกว่านะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมไม้มาเลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกรด built-in นะครับ เกรด A เลยนะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้มาเลไม้สยาแท้นะครับ ทั้งหน้าไส้หลังนะครับสำหรับงานที่เหมาะกับการนำไปใช้นะครับสำหรับงาน built-in ที่ต้องการคุณสมบัติทางของ ความเรียบของผิวหน้านะครับ ติดลามิเนตทำสีนะครับ เหมาะมากเลยสำหรับงานตัวนี้นะครับ ซึ่งงานตัวนี้ เราวัดจริงอยู่ที่ประมาณ 3.2 มิลนะครับ เราวัดให้ลูกค้าดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ซึ่งไม้ ไม่ค่อยกระพือไม่ค่อยบิดงอไม่แทบจะไม่บิดงอเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ ช่างที่ต้องการไม้มาเลซึ่งช่างจะรู้อยู่แล้วไม้มาเลคุณสมบัติเป็นอย่างไรนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีมากๆครับ ตัวนี้เหมาะมากน่าเรียบมากนะครับ ครับก็สำหรับ EP นี้ก็สิ้นสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ในสำหรับ EP ถัดๆไปนะครับ เราจะนำไม้มาให้ลูกค้าชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ฝากติดตามคลิปของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ